โอเค ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคเนศพันธ์สวัสดิ์นะครับ ก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการและการจัดการมหาลัยแห่งหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เอามหาลัย
ค่ะ
<laughs> มาร่วมด้วยเนาะ
โอเค
ครับผมก็สอนเกี่ยวกับทางด้าน คอมพิวเตอร์ด้าน artificial intelligence แล้วก็ด้านเกี่ยวกับ optimization แล้วก็ เกี่ยวกับพวกวางแผนการผลิตต่างๆในโรงงานครับผม ก่อนหน้านี้เคยได้ยินฮะเนื่องจากว่าภรรยาเป็นคนที่ เหมือนเขาทานอาหารไม่เป็นเวลา แล้วพอกินอาหารไม่เป็นเวลา มันทำให้ไม่ค่อยย่อย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยให้ผมซื้อโปรไบโอติก ตามร้านยาอะไรให้ทานอยู่ ผมก็แอบเอาของเขามาลองกินเล่นอยู่เหมือนกัน ท้องเหมือนพอกินแล้วไม่ค่อยชอบนะของที่มันเป็นเม็ดอะกินแล้วรู้สึกแบบท้องเสีย ผมว่าไม่ได้เป็นทุกคนเนาะกับผมมันเป็นอย่างนั้น ผมก็เลยไม่กินครั้งเดียวก็เลิกเลย ไม่กินอีกเลยที่มันเป็นเม็ด ครับผม จำราคาไม่ได้แต่รู้แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราซื้อได้ แต่ก็ไม่ถูก อ๋อ จริงๆต้องบอกว่า เคยลองกินก่อนหน้านี้อยู่ครั้งหนึ่งครับผมไม่รู้จักชื่อ รู้แต่ว่ามันเป็นไอ้โปรไบโอติก รู้สึกว่ามันอยู่ในน้ำมะพร้าว
ครับผม
แล้วก็เท่าที่ฟังดูรู้สึก มีความเชื่อถือนะ เพราะว่าไอ้พวกจุลินทรีย์พวกนี้มันต้องการ อาหารเลี้ยงให้มันอยู่ ถ้าเผื่อมันอยู่ใน condition หรือไม่มีอาหารให้มันจริงๆแล้ว มันก็น่าจะตายไปหมด ถึงแม้จะ เอาไปแพ็คขายเป็นรูปแบบเครื่องดื่มหรืออะไรก็จะตายไปหมด แต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่า มันดูน่าเชื่อถือฮะเพราะว่าลองชิมดูแล้วลองอะไรดูแล้วรู้สึกว่า เออมัน มีสารที่ทำให้ไอ้พวกจุลินทรีย์มันอยู่ได้
ครับผม
แล้วก็ หีบห่อที่บรรจุมันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันทำให้จุลินทรีย์ไม่ตาย นะครับ ประมาณนั้น โดยส่วนตัวนะผมชอบ โดยส่วนตัวนะผมชอบทำไมถึงชอบ คือทุกทีอะบางเราไม่ค่อยกินแบบ น้ำอัดลมที่มีน้ำตาลเยอะมีอะไรเยอะๆไม่ค่อยกินอย่างนั้นนะครับ คราวนี้ก็จะกินพวก ที่มันมีเครื่องดื่มที่มี hop แต่ไม่มีแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยเราจะกินอยู่ เป็นคนไม่กินเหล้านะครับ ไม่กินเหล้าไม่ รู้เป็นคนแบบรักษาศีลก็เลยมีเรื่องปัญหาเรื่องว่าเอ้ยเรากินเหล้ากินอะไรไม่ได้ แต่พอปัจจุบันเนี่ยมันมีเครื่องดื่มที่มันมี hop อะไรเงี้ยเป็นกระป๋อง เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยดีอะไรเงี้ยแต่พอมาได้ชิมอันนี้ก็รู้สึกว่าเอออันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะที่ ที่เราได้รสชาติแปลกๆไม่เหมือนน้ำเปล่าไม่เหมือนไอ้น้ำอัดลมทั่วไปแล้วก็ ยังมีประโยชน์อีกก็เลยรู้สึกว่าชอบแล้วก็เหมือนได้กินน้ำมะพร้าวด้วยเหมือนได้กินน้ำมะพร้าวด้วยเหมือนได้กินฮอปด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ ทานแล้วก็รู้สึกชอบรู้สึกแบบมันกินเล่นได้ รู้สึกอย่างนั้น ครับ พอภรรยาทานเขาก็บอกว่าคือผมก็ทานนะแล้วก็เอาไปให้ภรรยาทานด้วย ภรรยาเขาบอกว่า ให้ดูนิดนึงผมว่ามัน work นะ ไอ้ที่ทำเนี่ย มันก็มีทั้งเวอร์ชั่นที่แบบมีไอ้เม็ดแดงๆแล้วก็ไม่มีเม็ดแดงๆเนาะ พอดีไอ้เวอร์ชั่นที่เอามาถ่ายวันนี้มีเม็ดแดงๆภรรยาผมก็ชอบนะเพราะทุกทีก็ต้องกิน Probiotic อยู่แล้ว แล้วทุกทีก็ชอบกินน้ำ hop พอได้ตัวนี้ปุ๊บ ผมว่ามันลงตัวนะฮะมันลงตัวแล้ว เขาก็เลยบอกว่ามันโอเคแล้วเขาเรียนเกี่ยวกับ biotechnology มา พอเขาเห็นสภาพบรรจุภัณฑ์เห็นรสชาติของมันเขาก็มั่นใจเลยว่า ไอ้ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันยังอยู่ นะครับมันยังอยู่มันต่างกับ บาง product ที่กินแล้วมันอาจจะยังอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้นะต้องไปลอง test กันดูแต่ว่า จากรสชาติจากอะไรมันต่างกันไอ้ตัวนี้มันเรามั่นใจได้มากกว่าว่าจุลินทรีย์มันยังอยู่ นะครับแล้วผมกินถ้าเทียบกับไอ้ที่เป็นเม็ด ผมกินครั้งเดียวไม่กินอีกเลยอันนี้ผมว่าผมกินได้เรื่อยๆนะ มันก็รู้สึกร้อนนะตอนที่ดื่มเข้าไปมันก็รู้สึกร้อน แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ผมแบบท้องเสียเหมือนตอนกินที่เป็นเม็ดอะ ผมรู้สึกว่ามันกินเล่นได้ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรนะผมว่ามันกินเล่นได้มันก็อร่อยดี นะครับส่วนคุณภรรยาเนี่ย พอกินแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากกินอีกเขาอยากซื้ออีกเขาก็มาลบเล้าผมอยู่ว่าซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยอะไรประมาณนี้เขาก็มาผมก็คิดในใจได้เมื่อกี้ก็ภรรยาก็กินไปแก้วหนึ่งก็ไปแย่งอยู่ ผมว่ามันโอเคนะ ผมว่ามันโอเคเลยแหละ ก็ในมุมผมเป็นคนที่ทานอาหารอะไรเป็นเวลาอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเติม คือพอเรารู้สึกอยากกินอะไรอร่อยๆเราเติม Probiotic เข้าไป แต่ถ้าเผื่อใครมีปัญหาสุขภาพอาจจะกินเป็นโดสหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นผมผมว่า สักพักหนึ่งอยากกินแล้วก็เติมนะเราก็เติมราคาก็ ถ้ามันพอที่จะรับได้ก็กินเล่นได้เรื่อยๆครับ